เมื่อลูกค้าตัดผมสั้นมาแล้วดูแลไม่ได้ ขี้เกียจเซตทรง ขี้เกียจไดร์ ขี้เกียจรีด มาฟังทางนี้เลยค่ะ การยืดล็อกทรงผมสั้นนะคะ ลดปัญหาผมเป็นเป็ดนะคะ ลดปัญหาการรีดผมนะคะ การไดร์ผม การยืดล็อกทรงนะคะทำให้ผมตรง แต่ไม่เรียบแบนจนเกินไปนะคะ
Wow.
การยืดล็อกทรงเหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่ตัดผมสั้นแล้วไม่อยากเซ็ตทรงนะคะ อยากให้ทรงอยู่ทนนะคะ อยู่นานนะคะ ใช้วิธีการยืดล็อกทรงได้เลยค่ะ เคสนี้นะคะ กิ๊กตัดแต่งทรงผมให้น้องใหม่นิดนึงนะคะ ตัดความยาวของผมขึ้นค่ะ เคสนี้ใช้น้ำยายืดได้ดัดได้ของเชฟวี่นะคะ ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยค่ะทุกคน เป็นน้ำยาดัดเชฟวี่นะคะ สูตรแข็งแรงนะคะ ก่อนที่เรานะคะจะลงน้ำยาเราจะนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูล้างสารเคมีก่อน เคสนี้นะคะไม่ธรรมดาเลย ผมลูกค้าผ่านการยืดแล้วหักโคนมานะคะ ปลายผมช็อตแห้งเสียนะคะ ก่อนลงน้ำยากิ๊กฉีดเชื่อมปะทะแกนโมเดิร์นเพกเอนะคะ แล้วก็ลงน้ำยาได้เลยค่ะ ทุกคนเซอร์ไพรส์ในเซอร์ไพรส์ค่ะทุกคน ลงน้ำยาไปแล้วประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ แต่ผมลูกค้าไม่ยืดหยุ่นค่ะทุกคน ดึงยังไงก็ไม่ไปค่ะ กิ๊กเลยถามประวัติลูกค้าใหม่ น้องบอกว่าทำเคราตินสดเองที่บ้านมาค่ะ เรียบร้อยเลยค่ะ ขูดสารเคลือบออกเลยค่ะนะ การขูดสารเคลือบออกนะคะ จะทำให้นะคะ การคลายโครงสร้างเส้นผมนะคะ มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากขูดสารเคลือบออกแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำยาเข้าไปใหม่นะคะ ทิ้งเวลาไว้อีกประมาณ สิบ นาทีนะคะ เมื่อความยืดหยุ่นของผมมาแล้ว เราก็จะนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูล้างสารเคมีของสามบวกอีกหนึ่งรอบนะคะ และทำการบำรุงเชื่อมปะทะแกนผม ทำสปาร้อนด้วยทรีทเมนต์นาเวนซี่เพื่อคืนสภาพเส้นผมให้กลับมาแข็งแรงนะคะ เห็นแบบนี้น่ากลัวมาก ใครนะคะ ที่จะยืดหรือจะดัดผมลูกค้าที่มีสารเคลือบแนะนำนะคะ ให้เอาสารเคลือบออกให้ได้ที่จริงเคสเนี้ยเราสามารถใช้สูตรแอคต้าทะลุสารเคลือบได้เลยนะคะ แต่กิ๊กนะคะ ลืมถามประวัติน้องไปนะคะ ว่าทำเคราตินสดมาหรือเปล่านะคะ เซอร์ไพรส์เลยนะคะ เมื่อเราบำรุงเสร็จแล้วนะคะ ใส่ตัวบำรุงนะคะ สเปรย์ป้องกันความร้อนสำหรับผมเสียนะคะ ทุกคนเป่าให้แห้งสนิทเลยนะคะ จากนั้นก็ทำการรีดผมได้เลยค่ะ เคสนี้นะคะ ทำการรีดด้วยเครื่องรีดเมจิไทเทเนียมนะคะ ของแท้เกาหลีนะคะ ทุกคน รีดโคนผมให้ตรงนะคะ ส่วนปลายผมเราจะหักข้อมือเล็กน้อยนะคะ การยืดล็อกทรงนะคะ จะไม่มีลอนเลยค่ะ จะเป็นแค่พองๆที่ปลายนะคะ เข้ากับทรงที่เราตัดไว้นะคะ ทุกคน รีดหักข้อมืองอปลายผมเล็กน้อยนะคะ เมื่อลงน้ำยาโกกนะคะ ลอนจะคลายอีกระดับหนึ่ง